สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับว่านพญาหัวเดียวกันนะคะ จริงๆแล้วเหลืองขมิ้นนี่ก็เป็นว่านชนิดหนึ่งนะคะ ที่ปัจจุบันก็เป็นไม้ที่คนนิยมปลูกแล้วก็เป็นไม้โบราณนะคะ ว่านพญาหัวเดียวเนี่ยก็คือลักษณะของเขาก็จะเป็นดอกสีเหลืองนะคะ หัวของเขาจะไม่มีการแตกหน่อ เป็นไม้ที่ใช้ในความเชื่อก็คือเรื่องคงกระพันชาตรีนะคะ ก็นำหัวมาต้มน้ำนะคะ แล้วก็อาบเกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับคนโบราณนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ของเราก็คือความเชื่อเกี่ยวกับความสวยดอกสีเหลืองที่ออกดอกตลอดทั้งปี และต้นหนึ่งสามารถออกดอกได้ดกนะคะ ถึงแม้เขาจะไม่มีหน่อ แต่ว่าเวลาออกดอกของเขาทีก็หนึ่งหัวสามารถออกได้ถึง ห้าถึงหก ช่อนะคะ ก็เป็นไม้ที่สวยงามแล้วก็สีของเขาก็คือเข้ม เสน่ห์ของเขาก็คือเรื่องสีที่เหลืองจัด ลักษณะการปลูกก็เป็นไม้ทนแล้งนะคะ เป็นบัวดินชนิดหนึ่งที่อยู่มานานแต่ปัจจุบันก็ยังเป็นที่นิยมเพราะความทน ความที่เขาทนอากาศ อย่างหัวลักษณะนี้ก็เป็นหัวที่ออกดอกครั้งแรกก็จะมีลักษณะแบนๆยาวๆนะคะ แต่ว่าถ้าออกดอกหลายครั้งหัวของเขาจะมีขนาดใหญ่ บางครั้งใหญ่ถึงขนาดไข่ไก่ ย่อมกว่าไข่ไก่หน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเลี้ยงหลายๆปีอาหารดี เขาก็จะกลมบล็อกขนาดเท่าเหรียญสิบ วิธีการขยายพันธุ์ของเรานะคะ ก็คือการผ่าหัว วิธีการเลือกไม้ที่จะมาผ่าหัวก็คือต้องผ่านการออกดอกแล้ว ก็จะทำให้ผ่าหัวง่าย ขั้นตอนแรกก็คือล้างหัวให้สะอาด ขั้นตอนที่สองคือตัดรากออกให้หมดนะคะ ตัดรากตัดยอด และเราก็นำหัวนะคะมาผ่าสี่ ผ่าโดยไม่แยกฐานนะคะ เป็นเทคนิคอย่างหนึ่ง ก็คือจะทำให้ของเขาออกหน่อได้เยอะได้ดกนะคะ หนึ่งหัวสามารถขยายได้หลายสิบหัว ก็คือพยายามเลือกหัวที่มีการออกดอกแล้วมาขยายพันธุ์ ก็จะทำให้แตกกอกิ่งนะคะ การผ่าหัวของเหลืองขมิ้นนี่นะคะ ก็หรือพญาหัวเดียวก็เป็นเทคนิคที่ง่ายมากๆ แล้วก็ไม่ว่าผ่ายังไงก็รอดนะคะ เพียงแต่เราทำความสะอาดหัวแล้วก็ตัดรากให้เรียบร้อย ผ่าสี่ หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะคะ แล้วแต่เทคนิคของแต่บุคคลก็ไม้เป็นไม้แปลงนะคะ ที่เราสามารถปลูกประดับตกแต่งอาคารบ้านเรือนของเราได้เป็นอย่างดี แล้วก็ดอกของเขาก็ออกมาตลอดนะคะ วันนี้แตงโมก็จะมาผ่าหัวเป็นการขยายพันธุ์ให้ดูกันค่ะ นี่นะคะ หัวถ้าออกหลายเที่ยวของเขาก็จะโตขึ้น แล้วรากของเขาก็มีความแข็งแรง ปกติบางสายพันธุ์นี้รากจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่สายพันธุ์นี้รากของเขาจะเยอะ แล้วก็การผ่าส่วนใหญ่จะรอดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ วัสดุในการปลูกโดยการขยายพันธุ์นี่เราก็จะใช้ดินแคคตัสนะคะ ในการที่เราจะจิ้มหัวลงไป เพื่อให้เขาแตกหน่อได้ดีนะคะ ก็จะมีใบก้ามปูร่อน ขุยมะพร้าว แล้วก็หินเพอร์ไลท์นะคะ ผสมลงไป ถ้ามีพิษมอสเราก็ใช้พิษมอสได้นะคะ ในการขยายพันธุ์ ใช้มือจิ้มนะคะ แล้วก็วางหัวเบาๆลงไป ฝังไว้ประมาณครึ่งหัวให้หัวโผล่มาด้านบนนะคะ เพียงเท่านี้ก็จะทำให้การขยายพันธุ์ของเราไม่มีการเน่า ถ้าเราจุ่มหัวไปมิดหัวเลยก็จะโอกาสเน่าก็ค่อนข้างสูง ก็คือให้หัวโผล่ด้านบนแบบนี้ หลังจากเสร็จสิ้นแล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม โรยด้วยหินภูเขาไฟเพื่อพยุงต้นนะคะ เวลาเขาแตกหน่อขึ้นมาก็จะทำให้ไม่เอียงไม่เสียทรง ก็จะได้หน่อที่แข็งแรง แล้วก็เราจะได้รู้ระดับน้ำที่เราลดว่าเราลดชื้นเกินไปหรือเปล่านะคะ ก็เพียงเท่านี้เราก็รดน้ำแล้วก็วางไว้ในร่มนะคะ วางไว้ในร่มโดนแสงบ้างนิดหน่อยนะคะ ช่วงแรก ก็พยายามไม่โดนแสงเยอะ เพราะว่าอาจจะทำให้หัวของเขาเหี่ยว แล้วก็โดนแดดเผานะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า วันก็จะมีหน่อให้เราเห็นโผล่มา ประมาณเดือนครึ่งถึงจะแยกย้ายปลูกได้ ขอบคุณที่ติดตามและฟังรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ